เมื่อเราเลือกประเภทและก็ขนาดของสายไมโครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดค่ะ ตรงนี้เราสามารถวัดความยาวของสายไมโครได้เลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยที่เราทำให้หลายๆส่วนเราก็ตัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ใครจะมากกว่าหรือน้อยกว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งหลักการตัดนะคะ เราก็หาเครื่องมือในการที่จะตัดสายไมโครเนี่ยวัตถุประสงค์ตรงนี้นะคะ หลักๆเลยก็ได้ เอาเครื่องมือตรงไหนมาตัดก็ได้ แต่ขอให้รอยแผลที่เกิดจากการตัดนั้นนะคะ มันเรียบนะคะ ซึ่งเราก็จะเลือกใช้คัตเตอร์แบบนี้นะคะ ค่อยๆกดลงไปนะคะ สังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะ รอยตัดเนี่ยเขาจะเรียบตรง ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ เพราะว่ารอยตัดเนี่ยเขาจะไปยึดกับตัวข้อต่อนะคะ ซึ่งถ้าท่อเล็กๆแบบนี้ ถ้ารอยตัดของเราไม่ตรงเนี่ย มันก็จะสูญเสียพื้นที่ในการยึดติดข้อต่อนั้นๆค่ะ ต้องทำให้ตรงๆนะคะ มันถึงจะแน่น